Hold up. How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down.
สวัสดีค่ะ เกรซ Patsita Athianantasak ค่ะ
I'm used to all the pressure.
เกรซได้กลับมาร่วมถ่าย fashion กับ MiX Magazine เป็นครั้งที่สองนะคะ หลังจากครั้งแรกถ่ายไปประมาณ สามถึงสี่ ปีได้ค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศในกองค่ะ ก็สนุกสนานน่ารักค่ะ พี่ๆก็ดูแลดีมากนะคะ แล้วก็ช่วยเชียร์ว่าแบบสวยแล้วสวยแล้วขยับตรงนี้หน่อยขยับตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเออพอเราไม่ได้ถ่าย fashion ไปนาน บางทีก็ประหม่าเหมือนกัน แต่ว่าการกลับมาถ่าย fashion อีกครั้งหนึ่งกับนิตยสารที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจอย่าง MiX Magazine นะคะ มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ออกมาแบบดีมากๆค่ะก็เป็นคอนเซปต์การถ่าย fashion แนวแบบว่า healthy eating อะนะคะ ก็คือเอ่อจะรวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับสุขภาพ แม้แต่กระทั่งโพสต์ยังไงให้ดูสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เน้นไปที่อาหารการกินซะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีผลไม้ประกอบฉากด้วยเนาะ มีแบบจับองุ่น มีเอ่อถือแอปเปิล มีถือส้มอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบเข้ากับคอนเซปต์แบบ healthy eating จริงๆจริงๆแล้วอะค่ะ เดิมทีที่ทำจิตอาสาเนี่ยก็จะอาศัยช่วงเวลาว่างจริงๆที่เหมือนกับว่าพอเราถ่ายละครเจ็ดวันแล้วอะค่ะ เอ่อ ทางช่องก็จะให้สเปซเราในการพักผ่อนประมาณแบบเดือนถึงสองเดือน มันเริ่มจากตรงนั้นมากกว่าที่เราแบบเรารู้สึกว่าว่างแล้วแบบเอ๊ะเราทำอะไรดีอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจทำงานด้านด้านจิตอาสาค่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็ผลงานล่าสุดก็น่าจะเป็นกับทาง MiX Magazine ค่ะ ก็ติดตามได้ค่ะกับเซต fashion นี้นะคะ ก็รวมไปถึงการติดตาม lifestyle ส่วนตัวของเกรซก็ผ่าน Instagram Grace Patsita ค่ะ Facebook ก็จะเป็นชื่อจริงกับนามสกุล รวมไปถึงช่องทางต่างๆในการประชาสัมพันธ์ของทางช่องเจ็ดด้วยค่ะสามารถติดตามชมการถ่าย MiX Magazine ของ Grace ได้ทาง สอง ช่องทางนะคะ เป็น issue ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เดือนกรกฎาคมนะคะ ช่องทางแรกค่ะทางแอปพลิเคชัน Ookbee นะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าพิเศษมากๆนะคะ เป็นครั้งแรกที่ MiX Magazine ให้ดาวน์โหลดได้ฟรีค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มิกซ์แมกกาซีน ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
Yeah, I've been caught acting like I don't care what you want. I've been caught acting like a fool. Sink or we can swim, lose or we can win. I'm so alive, baby. Forget all the end. We already gave in. I'm so alive, baby. I'm so alive.